หนึ่งพันห้าร้อย ที่ YLG นั้นเคยมองไว้ว่าน่าจะได้เห็นในช่วงปลายปลายเดือนนี้ปลายเดือนมีนาคมต่อเนื่องมาถึงต้นเดือนเมษายนยังมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่านะคะไปจับทิศทางราคาทองคำกันค่ะใน Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการบริหารบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ภาพรวมการลงทุนล่าสุดนะคะราคาทองคำในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ณระดับนี้แพงเกินไปแล้วยังคะที่จะกลับเข้ามาลงทุนอีกรอบหนึ่ง
คือเอ่อทางฝ่ายมุมมองของ YLG อะนะคะ ก็มองว่าเมื่อวานนี้มันมีไฮอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ระหว่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อถ้านักลงทุนมีอยู่ถึงจุดนั้นก็น่าจะเป็นการเทขายทำกำไรระยะสั้น เพราะว่าอย่างที่บอกคือคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll
ค่ะ
ซึ่ง YLG มองว่าหลังจากประกาศแล้วเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะลงมี เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นทองคำอาจจะย่อตัวลงมาหน่อย แล้วจุดซื้อของของวันนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง
ค่ะ
แถวนั้นเป็นจุดที่น่าเข้าค่ะ
ณระดับนี้คือน่าจะทยอยขายทำกำไรมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าถ้าเราดูนะคะกรอบความเคลื่อนไหวของราคาทองคำนั้นสอดคล้องกับเรื่องของราคาน้ำมันล่าสุดราคาน้ำมันดีดขึ้นมานะคะคุณพวันเราลุ้นต่อไม่ไหวแล้วคะ
ค่ะ คือโอกาสที่ขึ้น เมื่อวานนี้สาเหตุที่น้ำมันขึ้นเนื่องจากว่ากาดาฟีเนี่ยสามารถไปยึดยึดสถานีน้ำมันได้คืนกลับมา อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ support น้ำมันให้ขึ้น ทองคำถึงขยับขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังคงมองว่าพอถึงจุด
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่สอง เนี่ยมันเป็นช่วงทำกำไรยังไงสักวันนี้ก็มองว่าน่าจะมีการทำกำไรลงมาก่อน แล้วก็อาจจะขยับตัวขึ้นในอาทิตย์หน้าค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นณระดับนี้ถือว่าแพงเกินไปแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มี position แต่ถ้าใครที่มี position long ไว้อยู่ขึ้นมาระดับนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระดับเหมือนกันที่น่าจะทยอยปิด position
ถูกต้องค่ะไม่ว่าทองคำจะลดระดับระดับมาที่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ แถวนี้ถือว่าเหมาะเหมาะสมน่ามีโอกาสน่าจะเข้าค่ะ เพราะว่ามุมมองระยะกลางกับระยะยาวของ
ค่ะ
YLG ก็ยังมองว่าเอ่อมีโอกาสที่จะขึ้นค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดค่ำคืนนี้เรารอในเรื่องของตัวเลข Non-Farm Payroll อาจจะรอได้ในส่วนของ spot แต่ว่า Gold Future ปิดก่อนกลยุทธ์ของ Gold Future ในภาคบ่ายใช้กลยุทธ์ไหนดีคะ
คือ Gold Future เนี่ยวันนี้ทิศทางไม่ชัดเจน ต้องมองว่าหลังปิดตลาดเย็นนี้เป็นยังไง ถึงจะเห็นได้ว่า อาทิตย์หน้าจะขึ้นหรือจะลง เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับ Gold Future แล้วสามารถทำกำไรได้ทำกำไรก่อน ไม่ไม่แนะนำให้
ค่ะ
short ก่อน long ก่อน เพราะว่าทิศทางอย่างเนี้ยต้องดูว่าหลังประกาศ Non-Farm Payroll ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับทองคำค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มี position ปิดก่อนดีกว่าลดความเสี่ยงออกไปก่อน
ถูกต้องค่ะ
แล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าตัวเลข Non-Farm Payroll ในส่วนของสหรัฐที่จะประกาศกันในค่ำคืนนี้นั้นจะออกมาตัวเลขน่าจะดีนะคะ
จะส่งผลกระทบไหมค่ะ
ค่ะตลาดคาดการณ์ตอนตอนนี้ว่าน่าจะออกมาดีใช่ไหมคะณปัจจุบันแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในมุมมองของตลาดก็ยังมองว่าโอกาสที่จะปรับฐานลงมามีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็รอก่อนไม่ต้องรีบนะคะใครที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้ากลับกันนะคะใครที่อยากจะเข้าไป short รอในส่วนของ spot รอคืนนี้ไหวไหมคะ
เออไม่คิดว่าน่าจะเข้านะคะ เพราะว่าเชื่อว่าถึง drop ตัวลงไปก็จะถีบตัวขึ้นมาค่อนข้างแรง อาจจะปรับวันนี้เย็นอาจจะเห็นที่เอ่อหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หรือสองศูนย์แล้วก็ปรับขึ้นมาอยู่ระหว่างสองห้าหรือสามห้าน่าจะอยู่ระดับนี้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
short ก่อนเสี่ยงค่ะ
ไว้รอเปิด position long ในช่วงที่ย่อตัวลงมาจะปลอดภัยกว่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณโสภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ในส่วนของทิศทางราคาทองคำนะคะคุณพวันจาก YLG ค่ะบอกว่าอาจจะต้องให้น้ำหนักมากเลยทีเดียวกับตัวเลข Non-Farm Payroll หรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะคะที่จะมีการประกาศกันในค่ำคืนนี้คุณพวันบอกว่าตลาดเขาคาดการณ์กันนะคะว่าน่าจะออกมาดีทีเดียวเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นน่าจะปรับตัวลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง มีโอกาสนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นณระดับปัจจุบันค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถ้าอยู่ระดับนี้หรือว่าขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ทำกำไรได้ทำกำไรไปก่อนค่ะแล้วค่อยไปรอให้ย่อตัวลงมาแล้วค่อยไปเปิด position long นะคะช่วงนี้ไม่แนะนำให้เปิด position short ค่ะส่วน Gold Future ในบ้านเราปิดทำการก่อนนะคะที่จะทราบตัวเลข Non-Farm Payroll ช่วงนี้ใครที่มี short หรือว่ามี long ปิด position ไปก่อนนะคะเพราะมีการลดความเสี่ยงค่ะคุณผู้ชมที่อยากได้ข้อมูลนะคะในเรื่องของทิศทางราคาทองคำหรือว่ากลยุทธ์ในการลงทุนทองคำติดต่อไปได้ที่ YLG ค่ะ